สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมรับชมข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้กับคุณปาจรีสวนสินพงษ์และดิฉันบุญธริกาเอี่ยมคงศรีค่ะ
ค่ะ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี 2557 วันนี้เวลา 9:02 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์การค้าสยามพารากอนทรงเปิดนิทรรศการภาพถ่ายแห่งแผ่นดินประจำปี 2557 ซึ่งสมาคมถ่ายภาพแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ร่วมกับบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนจัดกิจกรรมประกวดภาพถ่ายทั่วประเทศชิงถ้วยพระราชทานครั้งที่ 27 ทั้งนี้เพื่อส่งเสริมและเปิดโอกาสให้นักถ่ายภาพและประชาชนทั่วไปที่สนใจการถ่ายภาพได้มีเวทีแสดงความสามารถสร้างสรรค์ผลงานในมุมมองใหม่ๆเผยแพร่ผลงานสู่สายตาสาธารณชนโดยในปีนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทานหัวข้อการประกวดภาพถ่ายใน 6 หัวข้อประกอบด้วยแสงแดดขยันคลื่นหนักบ้านของฉันและจ้าเอ๋มีนักถ่ายภาพทั้งมืออาชีพนักเรียนนักศึกษาและผู้ที่สนใจในการถ่ายภาพส่งผลงานเข้าร่วมประกวดจำนวนทั้งสิ้น 5,969 ภาพโอกาสนี้พระราชทานถ้วยรางวัลพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถและถ้วยรางวัลพระราชทานและรางวัลชนะเลิศถ้วยประธานของพระบรมวงศานุวงศ์อีกทั้งรางวัลเหรียญทองเกียรติยศรางวัลเหรียญเงินเกียรติยศและรางวัลเหรียญทองแดงเกียรติยศในหัวข้อต่างๆจำนวน 39 ราย
พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศทรงปฏิบัติพระกรณียกิจวันนี้ดังนี้ วันนี้เวลา 10:43 นาทีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศเสด็จไปยังโรงแรมโฟร์ซีซั่นทรงเปิดงานเทศกาลอาหารและไวน์ประจำปี 2557 ครั้งที่ 15 ซึ่งจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีโดยปีนี้มีพ่อครัวชั้นนำระดับโลกจาก 6 ประเทศคือประเทศฝรั่งเศส สเปน โปรตุเกส สหรัฐอเมริกา ออสเตรเลีย และฮ่องกง มาปรุงอาหารจานเด่นนำเสนอพร้อมกับไวน์รสเลิศโดยงานจัดขึ้นระหว่างวันที่ 1 ถึง 7 กันยายนนี้ ทางนี้รายได้ส่วนหนึ่งจากการจัดงานจะนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อม ถวายเพื่อสมทบทุนโครงการช่วยลดการติดเอดส์จากแม่สู่ลูก สภากาชาดไทยในพระอุปถัมภ์พระเจ้าวรวงศ์เธอ พระองค์เจ้าโสมสวลีพระวรราชาธินัดดามาศ ต่อมาในตอนบ่ายเสด็จไปยังศูนย์การประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ในการประทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยอีสเทิร์นเอเชียประจำปีการศึกษา 2555 ถึง 2556 รวมทั้งสิ้น 1,557 คน โอกาสนี้ประธานพระโอวาทความว่าการศึกษาคือการเรียนรู้สรรพวิทยาการ เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาบุคคลให้มีวิชาความสามารถ มีความดีงาม มีคุณสมบัติของบัณฑิตครบถ้วนดังนั้นความสำเร็จในการศึกษาสาขาวิชาต่างๆที่บัณฑิตทั้งหลายได้รับจึงนับว่ามีคุณค่าและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งเพราะความรู้ความคิดและความดีอันเกิดจากการศึกษานี้หากนำไปใช้ให้เกื้อหนุนซึ่งกันและกันแล้วก็จะช่วยส่งเสริมแต่ละคนให้สามารถสร้างสรรค์สิ่งดีงามความเจริญมั่นคงที่ไม่เพียงเฉพาะแก่ตนเองเท่านั้นแต่หากยังจะเป็นผลเกื้อกูลไปถึงสังคมส่วนรวมด้วย
และทั้งหมดคือข่าวในพระราชสำนักประจำค่ำนี้นะคะ ช่วงนี้คุณบุญธริกาเอี่ยมคงศรีดิฉันปจรีสนสินพงศ์พร้อมทีมงานทุกท่าน ขอขอบพระคุณในการติดตามรับชม สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ